ทีมงานของท่านสันติศรีแจ่ม สื่อมวลชนนะครับลูกหลานคนบ้านนาซ่าวนะครับ ทีมงานของท่านสันติศรีแจ่มมีคนน้ำหมู่ที่6บ้านแก่งนี้ครับ
อารัมครับ
ชื่อเก่าคนเนาะท่านสจสุไกรแต่เปลี่ยนใหม่นะเห็นแล้ว
อาเจกอาเจก
เจ้าของห้องเย็นนะครับอยู่ประจำพร้อมกับสนับสนุนงบประมาณด้วยนะชื่อเดิมนะครับ
ครับอาเจก
คนเชียงคานจำง่ายครับ ร้อนหน่อยอดทนนะครับอดทนครับ1 ปีมี1 ครั้งครับนะครับ
ตำบลนาซ่าว ซึ่งแสดงออกถึงตะวันแดง1 ถึง 3 ค่ำ
นะครับ การ ติดเชื้อมาจัดงานประเพณีผีขนน้ำกัน นะครับ
สืบต่อกันไปอีกยาวนานชั่วลูกชั่วหลาน นะครับ
เอาไปเที่ยวแน่ย่าเอ้ยสิพาไปเลาะเที่ยวเลาะเลี้ยวนาไปสู่กับก้นก้อนโตให้โกกับกระทับสีสดผักกระสังสีหลายลา